สวัสดีครับวันนี้เราก็มาติดปั้มซัมเมิร์สนะครับปั๊มบาดาลนะครับ สเปคหนึ่งแรงครึ่งนะครับของปั๊ม Jodai นะครับปั๊ม Jodai หนึ่งแรงครึ่ง ใช้แผงสี่ร้อยสิบวัตต์สี่แผงนะครับ แผงโมโน นะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับแดดอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ แต่น้ำที่ได้เนี่ยแรงมากนะครับท่อสองนิ้วนะครับหย่อนยี่สิบแปดเมตรนะครับ หย่อนท่อลึกยี่สิบแปดเมตร ในโครงสร้างเดี๋ยวเหลือเท ฐานนะครับ เทฐาน ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับต่อนาที นะครับ อันนี้การติดตั้งมี เบรกเกอร์นะครับมีกันฟ้าผ่าให้นะครับ อันนี้กล่องควบคุมนะครับ นี่ตู้เปิดปิด ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เบอร์นี้นะครับ อันนี้น้ำแรงมากเลยนะครับ อันนี้ขนาดแดดอ่อนๆนะครับแดดอ่อนๆน้ำนี่ออกแรงมากเลยนี่ครับ นัดบ่ายสามเครื่องกันหน่อยใหญ่นุยังเฮงเลย นี่นะครับ น้ำแรงๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ร้าน Sor Electronic นะครับอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ ลองรีดท่อดูนะครับ รีดท่อดูเลย สวัสดีครับวันนี้เรา มาส่งงานนะครับชุดปั๊ม Jodai นะครับพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับหนึ่งแรงครึ่งนะครับ อันนี้น้ำที่ออกนะครับ ครับแรงมากเลยนะครับตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงแดดอ่อนๆนะครับเพราะว่าท้องฟ้าก็มืดนะครับ นี่ นะครับใช้แผงสี่ร้อยสิบวัตต์สี่แผงนะครับ น้ำแรงมากเลยนะครับดูนะครับ น้ำแรงมากเลย อันนี้อยู่ที่บ้านห้วยทรายนะครับบ้านห้วยทราย งานติดตั้งนะครับเอามาเก็บสีนะครับเก็บสีโครงสร้างนะครับ แผง mono นะครับเป็นแผง mono half นะครับ
เนี่ยมันเย็บมันออกก็เย็บอะไรเนี่ยคนไม่ได้ขาย
เทฐานให้ด้วยนะครับเทฐานให้เทฐานฝาบ่อให้นะครับ มีตู้ control นะครับ อันนี้ก็จะไปติดอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ แรงมากเลยครับตอนนี้ ปั๊มทำงานอยู่ที่ นั่นเนี่ยอันนี้ พันสองร้อยหกสิบสี่วัตต์นะครับถือว่า อันนี้รอบครับรอบอยู่ที่สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกรอบนะครับ นี่กล่อง control ของเรานะครับ Jodai นะครับพันหนึ่งร้อยวัตต์ นี่ อันนี้ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เลย น้ำก็อย่างที่เห็นครับแรงมากเลยนะครับ นี่ สเปคปั๊มก็บอกว่าได้สิบคิวนะครับต่อชั่วโมงนะครับสิบคิวนะครับ หย่อนปั๊มลึกยี่สิบแปดเมตรครับตัวนี้ ยี่สิบแปดเมตร ปริมาณน้ำก็ ถือว่าแรงครับแรงแรงได้เยอะมากเลยนะครับ พุ่งเลยนะครับท่อสองนิ้วนะครับท่อออกสองนิ้ว นะครับ ประมาณนี้ น้ำแรงๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับที่ร้าน Sor Electronic นะครับอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สามครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ